ใช่ มันไม่มีไม้เลยอ่ะ
เอาออกไปไว้เดี๋ยวให้อลิสมันตัก
เริ่มกระโดดไหมเนี่ย
เหี้ยไอ้บึ้กโอ้ไปปะใช่ ตัวใหญ่ตรงนู้นเนี่ย มันก็มันมันเฮ้ยเหี้ยจับหางแล้ว
บึกร้อน
ตัวใหญ่
ปล่อยมันเถอะ
ได้ซื้อซื้อซ่านไว้ไงซื้อไว้ตอนนั้นหกโลดูที่กิโล
โลไม่ ไอ้บึกสิบโลขึ้นน่ะน่าจะยี่สิบกว่าวะ
ของน้าตานะ
ที่เอามาที่เอาไปก็หกตัวตอนนั้นมันจะกิโลเจ็ดโลหรือแปดโล
แม่ว่าหกโล
หกโล
นั่นน่ะปากกา
มึงมึงเอาไว้ส่งนะ ไปห้าไหม ไม้ยาวความทำ
ไม้มันไม่มีบ้านเราอ่ะ
ไม้ยาวไอ้สองอันไทยใบ
หาไม้ไม่มีเลย
เอาไม่ไหวไทยว่าเยอะ แล้วก็ตัวไม่ถึง
ถึง มันตัวอย่างนี้
ไอ้บึกอยู่อะ
ไม่รู้
แต่ไอ้ดุกไม่น่าจะอยู่ รับเต็มตีนเลย
มันมีตอด้วยมีตอด้วย ต้องคำดู ตรงเรือก็มี
มันติดไม้ติดต่อ
มันไม่มีไม้ยาวๆบ้านเราอ่ะไม่รู้จะเอาตรงไหน
ไอ้นี่นี่ก็ใหญ่ว่าตัวนี้
เนี่ยตัวสิบโลอะ
ยกไว้
ยกอยู่
น่ะดึงเออให้มันครอบไว้
เข้าแล้ว
ครอบหัวไว้
ไม่ไหว ไม่ขึ้นหรออย่าให้บึกรอดนะ บึกอย่าให้บึกรอด
กินก็ไม่อร่อยแล้วปลาบึกเนี่ย
ใช่ใช่เหรอ
ก็เดาเอา
เหนียว
ตัวใหญ่มันต้องเหนียวที่นน
ตัวเล็กทอดกรอบอร่อยเหรอ
มันดึงข้าวไว้
อุ้ยนี่ไอ้บึกอยู่นี่นี่นี่
ยกข้าวไว้
ไอ้ลิดึงไปอ่ะ
ไอ้บึก
โอ้ บอลเริ่มเลย
ไอ้ตัวเนี่ย
สิบโลแล้ว
มองไม่เห็นเลย
ไอ้บึกอะว่า
ฮะ
เป็นยี่เกือบยี่สิบ
โอ้ยตอนซื้อมาต้องหกโลนะ
อืม
งั้นไอ้ปลาในบ่อแม่ไม่มีนะแสดงว่ากินปลาน้อยหมดแล้ว
นั่นเหรอ
เรียกคนทางเมื่อกี้
อันนี้เหรอ
ต้องใส่แน่ๆเลย
โอ้ใหญ่ประมาณนี้
ไม่ใช่เหรอนึกไม่ใช่
นั่นน่ะปลาเบิกที่
ปลาเล็กหมด
พ่อจับเมื่อกี้
อ่ะต้นตัวใหญ่เหรอ
ได้กิโล
เออ
สองโลสามโล
ไม่ตัวยี่สิบโลเลย
ผมไม่ยอมเข้าที่
อยากเห็นแล้วเนี่ย
ป้าแล้วที่พ่อจะวีตั้งกิโล
สิบสองบอกว่า
ไง
นี่ลง
มาเยอะไอ้เหี้ยตอนนี้เยอะ
อุ้ยมีปลาเหมือนกันด้วย
แม่
เหยียบนี้
ไอ้ว่าเยอะไอ้ว่าสามสิบตัว
มันเลาะท้ายมันไม่ถึง
โอ้ โหปลาโคตรปลาโคตรไอ้ซ่า
ใช่เยอะโอ้ใหญ่ใหญ่งั้น ไอ้กายเยอะใช่เยอะ แต่มันไม่โต
เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกปลาดูเนี่ยเขาเรียกปลาต็อกเกอร์
แล้วมันเต่าแล้วไม่นั่น
ไม่ได้
คนในคนในก็แบบ เรียกภาษาอังกฤษไง
อืม
ชื่อมัน
เดี๋ยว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 
ภาษาอังกฤษมันชื่อซ็อกเกอร์
ตัวชนที
ตีมัน
เพิ่งมาอย่าอย่าเพิ่งออกมา
อุ้ยมาอีกแล้ว
อย่าเพิ่งออกตรงนี้ ลีน่าอย่าเพิ่งมา ออกมาแล้ว
ที่โดนเมื่อกี้ว่า
หนูดึงตีนมาด้วยเลยน่ะ
เดี๋ยวให้
เออดึงตีนไปสิ
ยายเอาโซ่มาก่อนดิ
ตัวอะไรมันดึงวะเนี่ย
กู้อ่ะดึงตะกั่วไป นี่ดีเว้ย
นี่ก่อน
ดูอยู่เนี่ย
มาแล้ว
มันโดดออกแล้ว
คนห่อเข้ามา
มันดึงไม่หยุดเลยอ่ะ
ห่อห่อข้าวมานี้
เนี่ย
เข้ามาดึงเข้ามา
ขึ้นอย่างนี้ก็ได้ขึ้นนะ
ดึงห่อไว้มันถึง
มาชน
น่ะตึงแล้วมั้ง
ปากดี
ขึ้นไปปักไอ้ใบกัน
มันไม่มีไม้
แล้วมันก็บุ้งจมแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ไม่น่าปล่อยไม่น่าปล่อย
ปล่อยปล่อยหัวก่อนเอาไปไปเอ้า
นี่ตัวใหญ่
ดึงอะไรนักหนาวเนี่ย
ขึ้นมาแล้ว
ไปใต้หัว
ตัว
ดึงดึงมาดึงข้างสิดึงแต่ดึงตาไปไม่งั้นมันเลาะเรา
หน่อยก็เลย ไปใต้ ไปไปไป
แล้ว
โอ้ยคน
อันตรายอย่างนั้นแหละ
มาดึง โอ้ปลาเลยอ่ะ
ไปด้วยวิธีนี่
ว่าอะไรอ่ะ
วิ่งเลยอ่ะ
ไม่รู้
เราเข้าไปนอนนั้นเนี่ย
เฮ้ยมันดึงแรงยังวะ
เออป้ากันเราก็
สมอง
เรือมัน
ชนแล้ว
วิ่งเลย
เรือมันชนด้วยน่ะ
หูข้อเลยนี่
ดึงแรงมากเลยเมื่อกี้
ไม้อยู่หลังอะไรนายโยนข้างเลย
แรงมากเลยเนี่ย
ตรงนั้นน่ะเขาอ่ะอันใหญ่
แล้วก็ทำใต้ใต้อวนมันรอดไปใต้อวนไงตัวใหญ่ ทำหา
เออ รอดไอ้นี่มานะ
ไล่หมดแล้ว
สมองมึนเลยอ่ะ
โอ้โหว่า
ก็ก็หูเลย
เฮ้ยครับไปเลย ครับมันให้ ครับเฮ้ย มันร้อน
โอ้โหหมดแล้ว มันมีไม้ข้างล่างนี่น่ะหนู
ใช่มันมีตอ
ไม่รู้ไม่มา
มันมีตอไม้
เฮ้ยว่ามากินเน่า
มันออนได้ยาก มันรอดใต้อวนมันยาก ไปอยู่ใต้อวน ใช่
ดิ้นดิ้น
ตัวนี้เหรอ
ดิ้น อันนี้ดึงดึงเข้า ดึงเข้าไอ้ตึงดึง
ไหนอ่ะ
ดึงเข้าไอ้ตึงนี่มันต้องหย่อน
ปลาปลาไอ้ยี่ตัวใหญ่
ดึงเนี่ยเส้นดำไหนตึง ดึงง่ายครับดึงง่าย เออ ดึงไป
ลากขึ้นเลย
หนวดถือไว้
ไม่ได้แล้วก็มันติดแค่นั้นมัน ดึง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 
<laughs>
ออกไปออกไป
โยนแรงจัด สูงนู้น
เดี๋ยวมาเตือนหล่น
ยกเนี้ย ยกอันนู้นอะอยู่ข้าง
เอาเอานั้นปักไว้ก่อนไม้ใหม่เนี่ยอ่ะ รับผูกผูกให้ดิ
อย่างนี้ไหมถังไว้อย่างนี้ได้ไหม
ตัวไหน
เนี่ยตรงแถวๆนี้ก็ได้ ถ้ามันลงอะลงแบบ
ลงตัวเบาเลยจับไม่ลง
อ่ะหนึ่งสองฮึบ อีกทีหนึ่ง เออ อีกทีดิ อืมติดแล้ว
ช่างมันจะเล็กไป
ไม่มีไก่อยู่นะหนึ่งตัว
เหลือสองตัว
ไม่สองตัวเหรอ
เนี่ยสั่งไว้อย่างนี้แหละ
ยังไม่เคยได้ยินเสียงไก่
มันไม่ร้องแล้วมันแก่แล้วนน
เนี่ยสั่งไว้ก่อนนะ
เลิกร้องแล้ว
อืม
ปลาอะไรก็เอาขึ้นไป เหลือสั่งไว้ก่อนสั่งไว้เงี้ย
ไม่ใช่มาปิดเหรอ
ฮะ
นะค่อยมา
ไม่ใช่ลูกมาปิด
เอาไปขายอะไร
ฮะ
ไม่ใช่ลูกมาปิดเหรอ
จะขายก็ขายเหลือก็ปล่อย
ไม่ใช่
เอาแต่ข้าวผูกดิเอาแต่เส้นข้าวผูก
ไม่ไอ้
ดึงลงมาดิ
มันรูด
ดึงให้เป็นเปอะ
กินไม่ได้เหรอ
หาไม้มาปักให้เป็นเป
ไม่ได้
ลอยไว้ตรงกลาง ไม่ให้มันขึ้นไปอยู่ข้างบน
เพราะมันไม่ใช่ลูกมาปิด
ไม่เห็นปลาตัวใหญ่
ดูก่อน
พอได้เหมือนกันเนี่ย
แล้วปลาทำอะไรขายหมดเลย
ตอนนี้ไม่มีปลาขายได้
เลี้ยงไว้ก่อน
แล้ว
ไม่ได้ไม่ไม่
แล้วเก็บแล้วล้างทำไมอ่ะ
วันนั้นทำไม
ก็
ลงไข่ไปทำไมโหก็เตอร์ตัวละแบบ
เดี๋ยวน้ำท่วมอ่ะเลี้ยงให้โตก่อนแล้วก็ขาย
มันมันไหวไม่ไหวไงมันก็เลยขึ้น
น้ำก็จะท่วมอ่ะนะ แล้วอันนี้ล้างทำไม
เออได้นี่ตัวย่อมย่อมนี่ได้อยู่
ก็อันเนี้ยเอามาต้อนปลาไงใส่กระชัง
เอาใส่ใส่นี่ไว้ก่อน
อืม
เอาอันนี้ทิ้งไว้ก่อน
โดดหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ได้ไอเนี้ยข้างได้แต่ว่าหาไม้มาปักไว้สองข้างอย่าให้มันปูอยู่
ตาย กูอยู่เงี้ยเรียบร้อย
หนูมันกัด ใช่
หนูรอทั้งหมดเลย
เตี้ยกัด
สบายเลยไม่ต้องหากิน
ของตาดิ
ไม่ต้องห้ากิน
ลำบากนะหนู
มานั่งเฝ้าสิ
เลยนะ
กระโดดเข้ามาเลย
หนูไม่ได้ล่อนั่นเลยล่อ
ก็มาร้องตอนนี้ไงมัน
กระโดดเข้ามาหยิบเลย
ไอ้นี่สิ
ไม่ได้
ล่อตาไข่ตาดิ
ไปไปขายบางเลนไงล่ะ
ไม่รู้
ใส่รถไปขายบางเลนนู่นขายตอนเช้า
ตอนเช้าอะ ไม่รู้
เช้าเรื่องที่ ไอ้นี่มันอย่างต้นเนี่ย
ยาก
เอออย่างต้นเนี้ย
มันก็จะลองดูปลา
อะไร
เยอะ
ไม่ไป
ไม่รู้
แต่เออธรรมดานี่บ้านมันไม่เป็นอย่างนี้
ได้ก็ไปเลยไม่ต้องมาปัก
ได้นนสะโวกแหละ
โรคอะไรว่าไง
ที่ปุ๊กบอกสะโวกด้วยอันหนึ่งบ้านหนู
ส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลว่ะ
อ้าวเลือก
เป็นปลาตะเพียนว่ะปลานิลยังไม่เจอเลยอ่ะ
แม่สะโวกหนูหูรถอะ
วันนี้เจอมีตัวตาเพียนทั้งเลย
มันพรไปได้วะไอ้มันกัด
เอาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เรียน
ตั้งปลา
มันกัด
ให้เรายาวให้ตอนนี้เลย
ย่าง
หัวโลตัวขีด
ยาวให้ บอกรัก
แม่นนไปเอาสะโวก
ไม่ได้ อาชีพ
รอแป๊บแป๊บเดียวเท่านั้น
ชีพ
เออไป
ชีพยันกลาง
แค่ปลาเอาใส่ได้
ได้ก็ได้
ไอ้นั่นเล็กไม่ยอมเรื่องที่
ใส่กระถาง
กระชังปักกระชังก็
ปลาไม่ได้หมด
ไม้ปักกระชัง
ลูกปลาไม่มีหรอกจะมีได้ไงก็ตาขนาด
มันจะพ่อยไหวอยู่
เหงื่อแตกไหม
นี่ดูไอ้นี่ยังโชว์ไปเลอะเลยปลาเพียนทองมาไงวะ
อืม
มาตอนน้ำท่วมไหม
น้ำท่วมเข้าไม่ได้กั้นหมด
ไม่ได้นี่ วันนี้วันนี้ไม่หอมไหม
ตอนน้ำท่วมใหญ่อ่ะ
เออพอได้ย่างเนี่ยได้ย่างตัวนึง
กั้นหมด
การมันก็รอดได้มีรูนิดนึงมันก็เข้าแล้ว
ตีนเขาฝั่งกันอย่างดี
อ่ะแล้วมันมาไงอ่ะ
ก็อาจจะเป็นปุ๊กอ่ะละคอนโดมาแล้วมาปล่อย
อะไร
ปลาเพียนทอง
ปลาทำปลาตะเพียนทองมายังไง
เอามาปล่อยเหรอ
น้ำท่วมเข้ามาหรือไง
อ๋อเห็ดทองอะที่คอนโดกันเลย
อ๋อเอาจากคอนโด
ปลาคาร์ฟ มีปลาคาร์ฟปลาในมีหมดแหละ ไอ้ก็ถังก็มี ก็ทำไม่เห็นตัวเลยไอ้นี่
ก็ยังไม่ได้ไล่อยู่
เดี๋ยวเจอดู
ไม่ได้ไล่มันจะเห็นไหม
มีตัวนึงอ่ะนึกว่าปล่อยเจ็ดโลอ่ะ
ไอ้ก้น
นี่ไงเอาเรื่อง
อย่างเงี้ย
ไอ้ก้น
ช้อนนี้
ไอ้ก้นคังอ่ะมันอาจจะอายนี่มัน
ได้ปะ
ก้นก้นคังระวังเฮ้ย ระวังระวังเอ้ยปลาสวายพอได้ ตอนนี้ช้างมันสวายอ่ะเฮ้ยนั่นแหละไอ้ตัวดำนั่น
โอ้
ไม่ไหวไม่ไหว
ออกไป
มันอยู่นะ ไล่ตัวนี่ว่ะ อะไรนะ
ไหวอ่ะบอกให้อัดอ่ะอ่ะบอก
ปลา
ปากกา
ปากกา
บอกให้อัดอ่ะอ่ะ
น้ำยาแก้วเลย
โอ้มีหลายตัว
น้ำยาแก้วเลยปากกา น้ำรูเลยไม่มีไม้ปักทำไงอ่ะไม้อะไรเอาทำอะไร
แล้วฉันรู้จะกัด
อ้วนมันเลย
จะปักกระทางไม่มีไม้ปักทำยังไง
ไป
ไม่มี
ไปทำจะใส่ปลาอะไร
ก็ใส่ปลาที่ได้มาเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ย
โอ้พ่อเลย
เน่า
เน่า เน่าแน่นอน
ไม่น้อยหรอกเยอะอยู่
เนี่ยข้างของโกนนี่แหละ
มันชุกไงพี่ตา
มันขังไอ้เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้เดี๋ยวว่า
คือขังได้สักหนึ่งคืน
ดึงมาให้อยู่ อย่างเงี้ย ดึงมาให้อยู่อย่างเงี้ย
โอ้มันไม่มาไล่กินเกี้ยว
โอ้ถ้ามันกินอย่างตัวเดียวมันก็อิ่มแล้ว
จะมาทะลวงทั้งหมดอ่ะ
คือเขาหมายถึงว่าเอาไว้สักคืนหนึ่งแล้วตอนเช้าก็ไปขาย
อะไร ไอ้เนี่ย
เลี้ยงไม่กินหรอกหมู
โอ้ย
ว่าดูดิ
ไม่อยากให้มันอยู่อย่างนั้นนี่แล้วต้องหาไม้มา
อันนี้เราต้องต้องเอาไปกั้นไว้ตรงนู้นแล้วไม้กั้นให้มันลอย
มาปักให้มันลอยไม่ให้มันอยู่ริม
ไม้กั้นให้ลอย
ไหนโทรศัพท์
ดึง ให้มันลอยไม่ให้มันหนูไม่กัดทำไมโลก
อ่ะ
มันไม่มีหนูเยอะขนาดนั้น
เนี่ยตั้งกล้องอยู่เนี่ย
ไม่โอ้ย
โลก
ลงลง
ไม่
อ่ะ
ต้นดู
ตัวยังกระดาษ
นี่จะเอาอะไรขึ้นไปก็เอาไป
ไม่มีเนื้อเลยเนี่ยปล่อย
เออปลาแบบนั้นเอาขึ้นหมดเลยนะนั่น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 